เต็นท์ Porcupine Canvas รุ่น Sun Moon Rock ของเรานะครับ เป็นเต็นท์ที่ออกแบบมาให้ใช้ได้ถึง 3 ฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหนาวฝนตกนะครับผม ตัวเต็นท์เป็นผ้า cotton canvas 100%นะครับ ความกว้างของเต็นท์ยาว3เมตร5เซน นะครับ ความยาว3เมตร5เซนสูง 2 เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะมี back awning ยื่นออกมา 1 เมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะมี awning กางมาระยาว 4 เมตรครับ awning ของเราเนี่ยปรับได้หลากหลายรูปแบบตามแต่เสาที่ลูกค้ามีเลยนะครับ จะสามารถกางมาแบบนี้ก็ได้ครับ เต็นท์ Porcupine Canvas รุ่น Sun Moon Rock ของเรานะครับ ก็จะมี side awning ให้แบบนี้ด้วยเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม มาพร้อมกับ rain cover เป็นผ้า TC นะครับ หรือ Poly Cotton Canvas นะครับ ตัวนั้นก็จะมี คุณสมบัติที่ ทนทานและกันน้ำได้ดี มี side awning ออกมาให้ด้วยนะครับ เต็นท์ของเราสี่ด้านเนี่ยจะมี awning ให้หมดเลย เวลาฝนตกหนักๆเนี่ย ก็จะสามารถเปิดหน้าต่างประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศและอยู่ในเต็นท์ได้อย่าง หายใจสะดวกเลยนะครับ อยู่ได้อย่างสบายเลย ตัวเต็นท์ของเรามาพร้อมกับเสา2เมตร40ทั้งหมด 4 ต้นนะครับผม เป็นเสาเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ผ่านการใช้งานในช่วงที่มีลมแรงๆนะครับ เอาอยู่มากๆนะครับ เหลือๆเลยครับ ผมสูง 180 เซนนะครับ ตัวใต้ awning ก็จะมี headroom เยอะมากๆนะครับผม ชูมือยังไม่ถึงเลยฮะ ครับผม เราไม่จำเป็นต้องพก tarp มา เลยนะครับเพื่อใช้เต็นท์ตัวนี้ก็จะมีพื้นที่ในการนั่งคุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือจะประกอบอาหารด้านหน้าเต็นท์แบบนี้ก็ได้นะครับผม เต็นท์ของเราเนี่ยมีประตูทางเข้า2ทางครับด้านหน้าและด้านหลัง ตัวประตูเนี่ยด้านข้างประตูก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีประตู ไม่ใช่ประตูนะครับ ด้านข้างจะมีช่องหน้าต่างสามเหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะครับ ทั้งสองด้าน เต็นท์ของเราเนี่ยมีช่องร้อยสายไฟด้วยนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังก็จะสะดวกสบายมากๆครับ กับ คนที่ไปกางเต็นท์ในที่ของเอกชน หรือว่าอุทยานแห่งชาติที่เขามีปลั๊กไฟให้เสียบนะครับผม คุ้มค่าจริงๆครับ เต็นท์ Porcupine Canvas รุ่น Sun ภายในเต็นท์ Porcupine Canvas รุ่น Sun Moon Rock จะมีพื้นที่กว้างขวางมากๆนะครับ ด้วยความที่เต็นท์เป็นทรง Flexbow นะครับผมก็จะมีพื้นที่ด้านบนหลังคาเนี่ย มากกว่าเต็นท์ทรงโดมนะครับ เต็นท์ของเราก็จะมี ประตูทางหน้า นะครับและด้านหลังนะครับ ด้านข้างประตูก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นหน้าต่างสามเหลี่ยมใหญ่ๆทั้งสองด้านนะครับผม เต็นท์ของเราเป็นผ้า canvas cotton canvas 100%นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดีนะครับ พื้นเต็นท์ของเราเป็น PVC นะครับ หนามากๆนะครับ ตัวซิป ใหญ่มากๆนะครับ แข็งแรงมากๆครับ เต็นท์ของเราก็จะให้ ตาข่าย ไว้ด้านบนนะครับ ไว้สำหรับพาดของแล้วก็ถุง2ใบนะครับ ถุงตาข่ายอย่างนี้นะครับ2ใบ ใต้หลังคาก็จะมีฮุกแขวนของทั้งหมด14จุดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าปรับใช้ได้อเนกประสงค์เลย ภายในเต็นท์ของเราจะมีช่องลอดสายไฟนะครับ ทั้ง2จุดด้านหน้า และด้านหลังตรงนี้ครับ เต็นท์ของเราเนี่ย เหมาะสำหรับนอน 4-6 คนนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ Porcupine ขนาดความกว้าง 80 เซน ยาว 2 เมตรนะครับ วางเรียงกัน 3 เบาะ นอน ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยครับ เวลาเราอยู่ใต้ เวลาเราอยู่ภายในเต็นท์นะครับผมถ้าเกิดฝนตกแรงๆเราก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่าง ประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศได้แล้วฝนไม่สาดเข้ามานะครับทั้ง4ด้านก็จะมี awning นะครับส่วนด้านในส่วนของด้านข้างเต็นท์ที่เป็นหน้าต่างสามเหลี่ยมก็จะเป็น awning ของตัว rain cover นะครับ